Shopee&Monee Graduate แล้วก็ FLP กลับมาเปิดรับสมัคร Management Trainee อีกรอบแล้ว เป็นรุ่นของปี 2026 ซึ่งปกติเขาจะเริ่มงานกันในเดือนกรกฎาคมปี 2026 เด็กปี 4 สมัครได้อยู่ต่างประเทศสมัครได้ เพราะเขามี process ออนไลน์สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศแยก เพื่อนพี่เล็กจะบอกว่าของที่นี่น่าจะมีการรับสมัครคนจำนวนมาก เพราะเขามาขยายรับเพิ่ม ปกติเขาจะรับแค่ปีละหนึ่งครั้งและรอบนี้เป็นรอบแรกที่เขารับ เป็นปีแรกที่เขารับ 2 รอบ ซึ่งพี่รักจะบอกว่าเขาขยายออกมาเพิ่มว่าเขาต้องการคนไปทำสายต่างๆจำนวนมากเพราะพี่รักจะบอกว่าโอกาสเป็นของคนที่อยากที่จะไปโตกับสายอีคอมเมิร์ซกับเขา แน่นอนว่ามี 2 โครงการ 1 คือ GDP GDP วาง position การจ่ายเป็นกลุ่ม High Standard สามารถเรียกได้ตามสิ่งที่เราต้องการไปถึงเป็น 100K เลยนะ High Standard คือประมาณ 70K ขึ้นไป จนถึง 100K บวกๆเพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าให้เรียกตามฐานเดิมที่เรามี หรือให้เรียกตามสิ่งที่เราอยากได้ปกติ Graduate จะต้องทำงานหลังบ้าน จะต้องติดต่อต่างประเทศอยู่บ่อย คุณจะต้องเก่งภาษาอังกฤษเพราะการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษล้วน และที่นี่เขาเปิดรับเป็น role หลายสายมาก rotate สายละ 6 เดือน เช่น Business Intelligence Business Development ถึงว่า Finance อื่นๆนะมันมีหลายสายมาก เพราะฉะนั้นเขาคงจะต้องการคนจำนวนมาก นี่คือของตัว GDP อันที่ 2 เป็นของตัว FLP FLP Oppy เขามีระบบขนส่ง route ขนส่งเขาเอง เพราะฉะนั้นคุณจะได้ไปผลักดันสิ่งนี้ FLP เป็นปีแรกที่เปิดรับสมัคร ซึ่งไปทำงานเกี่ยวกับสาย Operation ของบริษัทของสายขนส่งนั้น ที่อยากโตกับเขาพลาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันต่างกัน ใครที่กังวลภาษาอังกฤษให้คุณไป FLP เพราะสัมภาษณ์ทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดเลย แต่ถ้าคุณอยากจะทำงาน global หน่อยนึงทำงานในกรุงเทพถูกปะได้ติดต่อทั้งไทยและต่างประเทศก็ไปทำของตัว GDP เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเลือกเวอร์ชั่นที่เหมาะกับตัวเองจะเก่งอิงไม่เก่งอิงก็สมัครได้ จะอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศก็สมัครได้หมด และที่สำคัญสมัครเด็กเด็กปี 4 ก็สมัครได้ เพราะคุณจะต้องจบให้ทันก่อนการเริ่มงานคือเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นของคนที่อยากที่จะได้งานก่อนจบด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเด็กจบใหม่ยังไม่จบอยู่ปี 4 พี่รักหรือจบมาไม่เกิน 2 ปีสมัครได้ ในขณะที่ process ในการคัดเลือกเลยพี่รักที่นี่คัดอะไรบ้าง ที่นี่รอบแรกเขาจะคัดการทำข้อสอบออนไลน์ assessment ออนไลน์ assessment ในปีนี้นะเขาตัด verbal reasoning ออกจะมีอะไรบ้างพี่รักออนไลน์ assessment มี ability test อะไรบ้าง 1 ก็คือ numerical กลุ่มคณิตศาสตร์ 2 ก็คือเป็น logical test ภาพภาพถัดไปเป็นภาพอะไร และสุดท้ายเป็น integrated integrated อ่ะมีแค่ที่นี่มี Oppy ใช้ข้อสอบของตัวเอง ซึ่งเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่มีข้อสอบ integrated integrated เป็นข้อสอบตารางแล้วต้องมาบวกลบคูณหาร 2 ชั้น ซึ่งข้อสอบของ Oppy พี่รักนิยามว่าเป็นข้อสอบที่ยากที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าคือไม่มีที่ไหนมี integrated แล้วก็พี่รักก็จะบอกว่าน้องๆที่ขนาดว่าเก่งมาก็ยังไปตกที่นี่นะ พี่รักจะบอกว่าการสอบของที่นี่ค่อนข้างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นแนะนำฝึกทำข้อสอบไปเยอะ ในปีนี้นะมีน้องที่ใช้หนังสือ2เล่มยังสอบผ่านเลย คือคุณต้องสอบคุณก็ต้องฝึกทำข้อสอบไปเยอะ จริงๆข้อสอบเนี่ยของ Management ตัวนี้ไม่ค่อยต่างกัน วัด numerical คณิตศาสตร์พื้นฐาน วัด logical ภาพต่อไปคือภาพอะไร วัดที่เป็น verbal reasoning เป็นตรรกะเชิงภาษาหรือเป็น deductive เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีskill ฝึกเยอะๆ คุณจะทำข้อสอบได้เอง เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่า online assessment คนตกกันเยอะมาก อย่าพลาดเด็ดขาด พยายามฝึกไปเยอะ ให้ใช้เซตหนังสือ 2 เล่มไป ถ้าจะฝึกทำข้อสอบ จบไม่ตรงสายยิ่งต้องฝึกทั้งสองเล่ม จบตรงสายก็ยิ่งต้องฝึกเพราะว่าอะไรพลาดไม่ได้ เพราะที่นี่รอบรอบสอบต้องผ่านก่อน ถ้าสอบไม่ผ่าน คุณไม่ได้ไปต่อในรอบไหนเลย ในขณะที่ถ้าผ่านจะได้ไปต่อคือรอบที่เป็นรอบตัว behavior เป็นการสัมภาษณ์รอบแรก ซึ่งปกติของที่นี่เขาจะ process ไปพร้อมกันเขาเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้แหละ จนไปถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ระหว่างเนี้ยใครสมัครไปแล้วคุณสอบผ่านภายใน 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์หลังจากนั้นไม่เกิน 2 สัปดาห์นะ เขาจะติดต่อให้คุณสัมภาษณ์เขาจะสัมภาษณ์ไปพร้อมกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณสอบผ่านคุณจะได้ถูกสัมภาษณ์ตัว behavior หลังจากนั้นถ้าผ่านอีกคุณจะได้ไปต่อในการทำเคส ซึ่งเคสและ final เนี่ยจะเป็นในรอบของเดือนมีนาคม มีนาคมครึ่งเดือนแรกจะเป็นการทำเคส assessment อยู่ต่างประเทศก็ทำได้ ในขณะที่ถ้าเป็นช่วงหลังเนี่ยจะเป็น Final Interview นี่คือ process ทั้งหมดของที่ FLP และ GDP เพราะฉะนั้นใครอยากโตกับสาย e-commerce พลาดไม่ได้ ใครจะเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee ไปเองให้ใช้ตัวคอร์สเรียนออนไลน์ ซึ่งไม่ได้นำเซตหนังสืออย่างเดียวนะ คอร์สเรียนออนถ้าเป็นแบบสอบอ่ะเซตหนังสือได้ แต่ถ้าเป็นคอร์สเรียนออนไลน์คุณจะได้อะไรบ้าง คุณจะได้เต็มรูปของการไปคัด MT เอาไปใช้กับ MT ทุกโครงการได้ 1 จะมีการแถมเซตหนังสือให้คุณไปฝึกทำข้อสอบในขณะที่คุณจะได้คอร์สเรียนออนไลน์ยังบัตรเอาไปใช้ในการคัด MT ตั้งแต่รอบ HR จนถึง Final ในขณะที่ผ่าน AI interview ง่ายต้องรู้เทคนิคเอาไว้ใช้ใน MT ที่มีการทำข้อสอบ AI interview พระแม็กจะบอกว่าเซตนี้ทั้งเซตตอนนี้มี Special Price อยู่ ในขณะที่คอร์สเรียนออนไลน์จะเหมาะสำหรับที่เก่งอยู่แล้ว แต่อยากจะเติมของไปหน่อยนึง แต่ใครที่บอกว่าพี่รักหนูอยากเตรียมแบบ all in แนะนำให้เรียน 7 day นะ พี่รักจะบอกว่า MT High Standard คนที่เข้าไปได้เขาเรียนเป็น 7 day private กัน ซึ่งพี่รักล่าสุดเปิดเป็นคอร์ส 10 day ขึ้นมา เพราะว่าหลายคนจบไม่ตรงสาย 7 day เหมาะคนที่จะไป MT กลุ่ม upper level หรือ high standard จะมีการฝึกทำข้อสอบ 2 วัน ฝึกเรื่องของตัวภาวะผู้นำในการนำส่ง storytelling และได้ฝึกเรื่องการทำเคสอีก 2 วัน และสุดท้ายคือการ role การสัมภาษณ์ ในขณะที่ 10 day ออกมาใหม่ คุณจากความแตกต่างคือคุณจะได้สอบ 3 วัน และจะได้ทำตัวเคสเนี่ย3วันด้วยกัน แปลว่าอะไร ใครที่กังวลมากๆ พี่รักจบหนูจบไม่ตรงสาย พี่รักหนูไม่เคยแข่ง competition case คนที่กังวลมากๆ ก็เรียนเป็น 10 day แทน ในขณะที่คนที่กังวลลงมาน้อยหน่อยหรือจบตรงสายก็แนะนำให้เรียน 7 day เพราะฉะนั้นอย่าเตรียมตัวเองไปน้อย เพราะโอกาสมันไม่ได้ผ่านมาบ่อยๆ อย่างออปปี้จริงๆเขารับแค่ปีละครั้ง แล้วปีนี้พิเศษคือรับ 2 ครั้งไง เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร คือใครที่ไม่ทันรอบแรกนี่คือโอกาสของคุณนะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าโอกาสจะเลือกคนที่พร้อม เวลาเรามีความพร้อมเราจะมีความมั่นใจไอ้ความมั่นใจ สีหน้าแววตาท่าทางมันจะสอดคล้องกันไปโดยอัตโนมัติกรรมการชอบคนแบบนี้คนมีเสน่ห์คนมีเสน่ห์ต้องมีความมั่นใจเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าเตรียมตัวเองไปดีมีชัยไปกว่าพึ่ง ใครอยากมาเรียนรู้ด้วยกันมาเจอกันในคลาสค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนกับเพื่อน 17-20 มกราคมจะมี 4 day group class ซึ่งถ้าคุณจะเรียน 4 day group class กับเพื่อน แนะนำว่าช่วงเดือนมกราค่อยสมัครเข้าไป แล้วหลังจากนั้นพอเขาเรียก process มันจะทันกันพอดี เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าเลือกเวอร์ชันที่ match ที่เหมาะกับตัวเอง ปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ทั่วไทย ปรึกษาได้ฟรี MT เข้าง่ายแค่คุณต้องรู้เทคนิควันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ